สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือช่วง Sapporo sixty day Report
ซัปโปโร sixty day report เอ๋ยค่ะ
Apple ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับสถานที่ยอดฮิตของชาวซัปโปโรค่ะ สถานที่ว่านี้ก็คือ
Stellar Place
Stellar Place
และที่แห่งนี้นะคะ คุณผู้ชมถือว่าเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าเสื้อผ้าอาหารไปจนถึงกระทั่งโรงหนังนะคะ เรียกว่า Stellar Place ที่เดียวนี้นะคะ เป็นแหล่งรวบรวมความบันเทิงและสินค้าที่ครบวงจรของชาวซัปโปโรเลยค่ะ
ใช่ค่ะ น้องเอ๋ยและ Stellar Place แห่งนี้นะคะ ก็อยู่ที่ เจ อาร์ Sapporo Station นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยไหมคะ
ไปกันเล
ตามมาค่ะคุณผู้ชม
ย อันนี้ร้านนี้น่ารักมากอ่ะ
หุย แบบเหมาะกับผู้หญิงมากร้าน Another Edition
ร้านชื่อ และที่นี่นะคะ พี่ได้ยินมาว่าไม่ได้มีแค่พวกเสื้อผ้าน่ารักน่ารักอย่างนี้นะ มีอ c เซสซอรี่เยอะแยะมากมายข้างนอกเลยล่ะค่ะน้องเอ๋ย
แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปลองหาดูกันที่อื่นบ้างเนาะ
ไปเลยค่ะ ร้านนี้นะคะมีความพิเศษค่ะน้องเอ๋ยมีสองชื่อชื่อแรกเนี่ยคลางคมเกียวโต
อ๋อ อีกชื่อหนึ่งตรงนั้นนะคะ ร้านชื่อว่าบอนตินะคะทำไมมันมีสองชื่ออ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าจะเป็นของตะวันตกและตะวันออกของญี่ปุ่นมารวมกันอ่า
อือฮึ ไปดูสินค้าเขาดีกว่า Made in Japan
นี่สำคัญเลยที่นี่นะคะ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ทำมาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ใช่ แอปเปิลของฝากน่ารั่กน่ารักจากร้านนี้ที่เราดูไปแล้วนะคะ
ใช
อย่างต่อไปที่อยากจะแนะนำกันมาญี่ปุ่นทั้งทีต้องไปซื้อถุงเท้าค่ะ โดยเฉพาะในหน้าหนาวนะคะ ถุงเท้าที่นี่น่ารักมาก
จำเป็น
จำเป็นมากแล้วก็อบอุ่นจริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวร้านต่อไปนะพี่แอปเปิลไปดูกัน ร้านนี้เลยฮาบิโอมีถุงเท้าแบบน่ารักน่ารักเยอะมาก
เออ เอ้ ย
นี่สีครีม
น่ารักมากเลยค่ะ
ที่ซัปโปโรนี้นะคะมีอากาศหนาวเย็นมากค่ะคุณผู้ชมในช่วงฤดูหนาว เพราะฉะนั้นนะคะทางรัฐบาลค่ะเขาก็เลยได้สร้างทางใต้ดินนะคะ เชื่อมต่อกันรวมถึงมีสถานที่ต่างๆ อย่างที่ช้อปปิ้งแบบนี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าชาวซัปโปโรนะคะ ไม่ต้องออกไปเจอแดด เจอลม เจอฝน หรือเจอหิมะเลยล่ะค่ะ
เจอหิมะค่ะ
อยู่ด้านล่างนี้ เพราะด้านล่างนี้นะคะ เกือบทุกสถานีเชื่อมต่อกันหมดเลยล่ะค่ะ
ช้อปปิ้งกันอย่างอบอุ่นตลอดเวลาเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ โอ้โห สมกับคำล่ำลือไปที่ยอดฮิตของชาวซัปโปโรจริงๆค่ะ แค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ มีครบทุกอย่างเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ Stellar Place ที่เดียวเท่านั้นค่ะ ครบเลยนะคะเสียดายวันนี้พี่แอปเปิลเวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวไปชิมไปช็อปที่ไหนในซัปโปโรอีก อย่าลืมติดตามกันค่ะ
และที่สำคัญเข้าไปติดตาม Follow เราได้ที่ Facebook YouTube และ Instagram ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย